ใจมีความรักรู้จักอภัยให้กัน มีมานะบากบั่น มีความขยัน มันงาน มีความกล้าบวกเก่งวิชาสารพัน มีความมุ่งมั่นแก้ไขฝ่าฟัน ทุกด้าน มีความอ่อนโยนนอบน้อมถ่อมตนเป็นงานมีธรรมะเป็นตัวผ่านมีความสงสารมีเมตตา มีสัจจะมีมุมานะเที่ยงตรง จิตใจมั่นคง มีความใสโปร่ง ดังว่า ศาสนาเลอล้ำพระสงฆ์เทศธรรมนำพา รวมญาติโยมทั่วลา
โชคดีถูกหวยหรือว่ามาแล้วสบายใจอะไรอย่างนี้
ต่างร่วมบูชาร่วมบุญ มีสัจจะมีมุมานะเที่ยงตรง จิตใจมั่นคง มีความใสโปร่ง ดังว่า ศาสนาเลอล้ำพระสงฆ์เทศธรรมนำพา รวมญาติโยมทั่วลาต่างร่วมบูชาร่วมบุญ ศาสนาเลอล้ำพระสงฆ์เทศธรรมนำพา รวมญาติโยมทั่วลาต่างร่วมบูชาร่วมบุญ
ชื่อฝ้ายนะคะมาจากอ้อมน้อยมาวัดบางยะแพรกได้มาครั้งแรกพ่อพามา ก็ รู้สึกดีค่ะมาก็สบายใจดีแล้วก็เหมือนได้ เสริมสร้างชีวิตสิริมงคลให้กับชีวิตดี
วันนี้เป็นวันลอยกระทง
ค่ะ
แล้วเราได้มาทำบุญแล้วรู้สึกยังไงที่ไปได้ลอดช้างด้วย
รู้สึกอะค่ะก็รู้สึกสบายใจดีนะแล้วก็เหมือน ตัวเอง ได้มีอะไรดีๆขึ้นกับชีวิตนะคะอยากได้ให้ชีวิตราบรื่นค่ะทำงานมีตังค์เยอะๆแค่นี้พอ
อ๋อมากี่คนครับ
มา4 คนค่ะมากับครอบครัว
โอเค
ก็ขอเชิญชวนนะคะมาเที่ยววัดบางยะแพรกนะคะก็คือมาทำบุญกันไว้เยอะๆค่ะ มันเสริมสร้างกับตัวเราเองดีกับตัวเราเองนะคะ สบายใจดีนะแล้วก็เหมือน ตัวเอง ได้มีอะไรดีๆขึ้นกับชีวิตนะคะอยากได้ให้ชีวิตราบรื่นค่ะทำงานมีตังค์เยอะๆแค่นี้พอ
อ๋อมากี่คนครับ
มา4 คนค่ะมากับครอบครัว
โอเค
ก็ขอเชิญชวนนะคะมาเที่ยววัดบางยะแพรกนะคะก็คือมาทำบุญกันไว้เยอะๆค่ะ มันเสริมสร้างกับตัวเราเองดีกับตัวเราเองนะคะ